เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า มันอยู่ ข้างใน เกมนี้มีชื่อว่า Inside นะครับผมชื่อจริงๆมันนะ เกมนี้ไม่มีเทคนะครับผม ตอนนี้ เราได้รับบทเป็นเด็กชายเสื้อสีแดงนะครับผม เกมนี้เราต้องตีความเนื้อเรื่องด้วยตัวเราเองนะครับผม ซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับผม เราไปลุยกันเลยครับผม ตอนนี้เหมือนเราจะอยู่ในป่าเนาะ จากคำว่า Inside เหรอ คืออะไรอะเราอยู่ข้างในหรือว่าเราต้องเข้าไปข้างใน เราอยู่ในป่านะก็เฮ้ย อ๋อ นึกว่ามุดได้ ไม่ใช่แฮะ เด็กชายเสื้อสีแดง ที่อยู่ในป่าที่มืดสนิท มันช่างเงียบเหงาซะเหลือเกินนะครับผม เราเดินทัวร์ไม่ได้เลยครับผม เดินได้แค่ซ้ายขวา หน้าหลังยกกำลังสองแฮ่ไม่ใช่ เอ๊ะ ตรงนั้นอะไรอ่ะ มีไฟแดงๆครับผม ตรงนี้เราปีนเหรอ อ๋อ มุดมุดมุดโอ้ย เบาเบาเบา คืออะไรอ่ะ มีคนอยู่ในรถนะคุณผู้ชม เฮ้ย มันนั่งให้ผมเองนะ มีคนอยู่ในรถเราไปดูเฮ้ย ผมนึกว่าจะถอยไปชน ตกใจหมด ไปครับ ค่อยๆไปครับผม เหมือนเรากำลังจะแอบคนพวกนี้อยู่นะ มีคนอยู่ ข้างในรถ มันหมายความว่ายังไงกันแน่นะ ต้องเดินไปเรื่อยๆครับผม มีกับดงกับดักไหม ไม่เอานะ อุ้ย อุ้ย มีคนอยู่ตรงนั้นสองคนนะผม เบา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  หันไป ไม่ต้องเดินมา เดินมาทำไม ต้องใส่หน้ากากด้วยนะคุณผู้ชม กลุ่มคนใส่หน้ากาก เอาวะ โอ้ย คือไง โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ อ๋อรถคันนั้นอยู่ตรงนี้เองครับผม เรา เดินเข้าไปข้างหน้าได้อีกไหม ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ยังไงสิ เหมือนเราจะต้องเอาตู้เย็นตรงนี้นะผม เฮ้ย ตะกี้ อ๋อ นี่ โอเค ฮึบ แล้วก็กระโดดสวย สวยครับ เฮ้ย มีหมาด้วย หมาจะ ไม่ไรหรอกมั้ง <laughs> ระแวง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  มันก็อยู่ไกลนะผมก็ระแวงแปลก ลงได้หรอตรงเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับ กระโดด ฮึบ ฮึบเฮ้ขึ้นไม่ได้หรอ กล่องเหรอเราต้องใช้กล่องปะ กล่องโอเค มา ลงไป ปิ้ว สวยครับ แล้วก็กระโดดขึ้นกล่อง เอ้ย เฮ้ยขึ้นกล่องเอ้ย ขึ้นกล่องสวยจ้ะ สวยครับผม โอ้ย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  กูเป็นน้ำ ลึกไหมเนี่ย ระวังจมนะ เด็กชายเสื้อสีแดงที่อยู่ท่ามกลางเอ้ยหมาหมาหมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมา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 กัดไปเนี่ยหมากัดไปเนี่ยมาอยู่แล้วเฮ้ยวิ่งโคตรไวเลยอู้อู้อู้แม่งน่ากลัวชิบหาย โอ้แม่งวิ่งโคตรไวอ่ะ อย่านะ อย่าเอาไป โอ้ ไม่ใจนี่ว่ะไอ้จริงก็โดดมาดิเนาะไม่ใจอ่ะไม่ใจเลย เฮ้ยมีน้ำอีกแล้ว โอเค โอ้โห มันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม นอกจากป่าไม้ โคตรเงียบ แต่ได้ยินเสียงรถนะผมได้ยินเสียงรถเสียงยาง ใช่ไหมนี่ไงนี่ไงรถจริงด้วยเออมันเห็นปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่หน้ากากด้วยทำไมน้องเขาวิ่งเอ้ยเฮ้ยมันส่องมันส่องมันส่อง เฮ้ย เห็นปะวะ โอ้ ไม่ล็อกไม่ล็อก ใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้แดง เราอยู่ข้างในเองแดง ว่าแต่นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแดง ฮะ แดงนี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมเจ้าถึงไม่มีหน้าตาเจ้าอยู่ไหน เจ้าไม่มีตาแล้วเจ้ามองเห็นได้ไง แดง ไปแดงเฮ้ยแดง มันอยู่นี่แดง แดงรถมันจอดอยู่ตรงนี้แดง เฮ้ยมันลงมาคุณผู้ชมครับมันลงมา เฮ้ยมันจะเห็นปะวะ เอ้ย โอ้ผมเดินผ่านไปแล้ววะเนี่ยแดงเราเดินผ่านไปแล้วว่าแดง ได้เลยพี่ โอเคโอเคโอเค โอเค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 เฮ้ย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 จะตามมาจะตามมาจะตามมาวู้วู้จะตามมา จะตามมา เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเหรอเฮ้ยเฮ้ยแดงแดงข้างหน้าแดง แดงแดง เฮ้ยเฮ้ยมันยังอยู่มันอยู่ว้ามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันเหมือนถือปืนเลย มันไม่ยิงเหรอ มันยิงนะว้าว จริงอุ้ยมันยิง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 โอ้โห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 แดงแดงหมาแดงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมาขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมาเฮ้ยมันจะถึงแล้วแดงแดงว้าว โอ้โห ผมเหงื่อออกเลยโอ้โห มือผมเหงื่อออกเยอะมากคุณผู้ชม โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันยิงโอ้โหเราโดนยิงอ่ะคุณผู้ชม อะ เอาตายเลยเหรอ แดงพร้อมยัง พร้อมนะหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะแดงพร้อมนะแดง หนึ่ง สอง สาม โอเคโอเคแดงมันไม่เห็นแดงไม่เห็นแล้วโอเคไฟมันส่องไปถึงแดง สวยแดงทำดีแดง โอ้ยฝนตกอะแดง ไม่เป็นหวัดเหรอ ว่ายไปไกลขนาดเฮ้ยมันขึ้นรถแล้วแดง โอ้แดงเราหนีเอ้ยหมู หมูช่วงนี้หมูแพงด้วยโอ้โห เป็นอะไรตายเนี่ยหมู ขอจะง่วงก็ได้นะโอ้ช่วงนี้หมูยังแพงอะขอลากไปทั้งตัวได้ไหม ไม่ <laughs> ใช่แล้วไม่ใช่ละ โอ้จะมีรถมาชนไหมเนี่ยไม่เอานะ แดงวิ่ง ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น เดี๋ยวไปได้เหรอทางเนี้ย ฮึบโอเค โอ้แดงมันโล่งมากเลยนะแดง แดงมันโล่งมากเลยนะแดง โอ้สวนครับตอนนี้เรา จากป่าไม้นะครับผมก็เข้ามาในสวนน่าจะเป็น ข้าวโพดนะครับผมเฮ้ข้าวโพด มันมีอะไรให้เราเก็บไหมแบบ artifact ข้าวโพดอย่างเงี้ย แดง เฮ้ย แดงเราได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อยู่หน้าเราแดง มันวิดวิดเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยผมเห็นตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรอะเก็บได้ปะ เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรเหลืองๆอยู่ตรงขาแดงก็ไม่รู้นะผมนี่ อุ้ยมันเยอะมาก อุ้ยมันเยอะมากดูดิไอตัวเหลืองๆอะ เนี่ยมันเยอะมาก ลูกเจี๊ยบเหรอเหมือนลูกเจี๊ยบเลยคุณผู้ชมใช่ปะ โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนะผม โอ้แล้วฝนตกด้วย โอ้โห เศษซากหมูเต็มเลยคุณผู้ชม แต่ทำไมลูกไก่ยัง ลูกเจี๊ยบยังอยู่ ใช่แบบ โอ้หมูตายเยอะมากครับ ตรงนี้ก็โดดจับได้ครับผมโอเค ฮึบ ฮึบ กระโดดสวยแดง ตอนนี้เหมือนอยู่ใน โรงงานหรือบ้านร้างอะไรสักอย่างนะผม เอ๊ะ ไป คงไม่มีอะไรหรอกเนาะผมยังไม่เจออะไรที่แบบ โอ้ยเสียงดังจัง เอ๊ะตรงนี้ไปได้ไหมประตูล็อกครับผม ฮึบ ฮึบโอเคออกได้ เปิดประตู สวยครับผม ประตูมันเปิดได้ เอ๊ะเราจับหมูได้ไหมจับหมู เอ๊ะจับไม่ได้เราจับลูกเจี๊ยบได้ไหมเฮ้ยลูกเจี๊ยบเดินตามเราเยอะมากเลย ไป เราต้องมาแก้ไขปริศนานะผมว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น จากเศษซากหมูที่ตายอย่างกราดเกลื่อน แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าลูกเจี๊ยบที่เดินตามเรานะครับผมเอ๊ะตรงนี้มันดึงได้นะผมซึ่ง เอ๊ะ มันน่าจะทำอะไรได้สักอย่างนะครับผม ตรงนี้ทำอะไรได้นะเอ้ย ตาได้เหรอ ฮึบ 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 เฮ้ย เสียงอะไร เอ๊ะ ยังไงสิ เราน่าจะอ๋อ ตัวนี้เหมือนจะเป็นเครื่องเป่าอะไรสักอย่างนะผมว่ามันน่าจะทำให้กล่องด้านบนร่วงลงมานะผมเราจะได้ข้ามไปฝั่งนู้นได้ ซึ่งเราต้องพยายามหาทางให้ตรงนี้มันติดนะผม แต่ตรงนี้มันเอ๊ะมันแบบ มันดึงไม่ได้เหรอแบบค้างไว้ไม่ได้แฮะ ฮึบ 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 โอเคจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วโอ้โหได้แล้ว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  เสียงมันดังจังวะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดึงได้โอเค อ๋อต้องดึงค้างไว้ครับผมไป ใช่เหรอ ใช่เหรอ เฮ้ยเหมือนมันจะเนี่ยมันดูดตรงนี้เข้าไปจริงๆนะคุณผู้ชม หรือว่าต้องล่อลูกเจี๊ยบเข้าไป อาจจะใช่มันทิ้งระยะห่างจากลูกเจี๊ยบได้นะผม ซึ่งเราจะรีบเดินไปไว เดินไปไวแล้วก็ให้มันดูดลูกเจี๊ยบ ดูดเข้าไป อุ้ยได้ไงใช่ด้วยโอเค สวยมาก เด็กๆ <laughs> เอาลูกเจี๊ยบไปเอาไปใช้เฉยเลย โอ้โหใจร้ายจัด ฮึบ ฮึบลาก่อน เจ้าไม่สามารถขึ้นมาหาข้าได้ไว้เจอกันใหม่นะ แต่ตอนนี้หมูแพงมากเลยนะผม กินไก่ก่อนได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เหมือนอยู่บนหลังคาโรงงานอะไรสักอย่างนะผม โอ้โหมันดูล้างไม่หมดเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยเราลงไปเราตายไปเนี่ย น่าจะเอ้ย กระโดดลงหมูได้ไหมแต่หมูมันมีอะไรยึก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 อยู่ตรงหมูอะคุณผู้ชม เอานะวัดใจนะแดงพร้อมนะแดง แดงพร้อมนะพร้อมไหมแดง พร้อมแล้วพี่เอาเลย ขอจังหวะหน่อย1 2 3ไปแดงวิ่งฮู ฮูฮูกระโดด เฮ้อสวยอู้ดูดิอะไรมันชัยหมูอยู่ก็ไม่รู้อะคุณผู้ชม เราทำอะไรได้บ้างอะ ดูมันยืดอะดูมันยืดดูมันยืด เฮ้ยโอ้มันเข็นได้มันเข็นได้ฮะเข็นได้แล้วก็เข็นเลยครับ โอเค โอเค โอ้โหดู อะไรใช้อยู่ในหมู อะไรอยู่ในหมู พยาธิเหรอดูดิ ดูดิ เนี่ย อู้ไส้เดือนเหรอฝนตกด้วย ผู้ชมดูดิ ไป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  ฝนยังไม่เลิกตกเลยคุณผู้ชม อุ้ย เป็นโคลนเหรอ ฮึบค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน กระโดด สวยครับ ลงไป สวยครับผม อุ้ย หมูตายเยอะมากครับคุณผู้ชม ทีนี้อาจจะเป็นเพราะปัญหาหมูแพง ที่เกิดขึ้น ซึ่งรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขได้ เราต้องเรียก ชุมชนนาซาหรือ สมาคมนาซา ให้มาตรวจสอบโดยเร่งด่วน ว่าสิ่งมีชีวิตนี้ที่มันอยู่ใน ตูดหมู ดุกดิกดุกดิกนั้นมันคืออะไร ออกจากหูด้วยทั้งหูทั้งตูด เต็มไปด้วยสิ่งลึกลับยึกยือยึกยือ เฮ้ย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 อย่านะอย่านะอย่านะเฮ้ยอย่านะ เรา มันชนเราได้ปะวะนี่แต่ผมก็โดดข้ามอยู่โดดข้ามอะไรดีละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ให้มันชนให้มันชน อุ้ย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 เสียงดังจัดโอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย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 อะไรอยู่บนมันอะ ตรงนี้มีอะไรไหม ผมว่าเราน่าจะหา อุ้ย แล้วมันอยู่ตรงตูดอะเราจับได้ไหมอุ้ยจับได้ด้วย ออกมาอุ้ย อะไรอ่ะ หมู อายุโอเคหมู หมูอายุโอเคหมู เราจับนายได้ปะ มานี่ มานี่เราขอใช้ตัวนายหน่อย เราอยากรู้ว่าไอ้ข้างบนนี้มันคืออะไร <laughs> อันนี้ เป็นหมูที่ดูผอมแห้งมากเลยนะผม แบบเอ้ย เอาว่ะ พอเราเข้าตรงนี้แล้วคนมัน อ๋อ เราสามารถควบคุมคนที่อยู่ตรงนู้นได้นะผมโอ้โหเยอะมาก โอ้ย ขาหักไปนะ ดึงขึ้นสวยครับ เดี๋ยวอ๋อมาช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนยกขึ้นไม่ไหว ดึง เอ๋ เอ๋ เอ๋มันหนักมีอีกปะ เอ สองคนมันไม่ไหวแน่นอนนะคุณผู้ชม งั้นเราก็คือ ต้องหาทางให้ ตรงนี้ มายกพร้อมกันให้ได้นะครับผม ซึ่ง ถ้าเราเอาคนไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เอ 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 อ๋อนี่ได้อยู่โอเค มา โอ้ยใช้แรงหน่อยครับ อ๋อดันไป ฮึบมือ ฮึ ฮึบเอ๊ะไม่ได้ให้ดันเหรอ อ๋อนึกว่าอ๋อ <laughs> นึกว่าให้ดันเอ้ยระวัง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  โอเคเรามีทางขึ้นแล้วผม แล้วเราลงยังไงวะเนี่ย ฮึบลงไง โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เราสามารถควบคุมคนพวกนี้ได้ด้วยอ่ะ แล้วคนพวกนี้คืออะไรกันนะ มีปริศนาอีกแล้วครับผม อันนี้เหมือนจะกระโดดจับได้เอ๊ะไม่ใช่คิดเอง เช็คข้างหลังหน่อยครับ ไม่มีอะไรนะผม ปลาแดง แดงนายกำลังทำอะไรอยู่แดง ตรงนี้ให้ยกครับผม ฮึบ ฮึบสวย โอเค ไปแดงโอเคโอ้โหเหมือนโลกใบใหม่ แม่เจ้า แม่เจ้าเหมือนโลกใบใหม่ครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับ part นี้ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะผมกด LIKE กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ